ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนเลยนะครับ กับผม The NOTS เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ใน Skibidi Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับผม ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิว unit ทั้งหมด แปด ตัวนะครับของ Event Clock นะ อ่า นี่เลยนะ Event Clock นะครับ อ่า วันนี้ใส่ สี่ ตัวนะ เดี๋ยวอีกสี่ตัวที่หลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ที่หลังนะ อ่า เดี๋ยวขอเริ่มกันที่ชุดนี้ก่อนเลยนะ อ่า ใน สี่ ตัวแรกนะครับผมที่เอามาวันนี้นะ โดยเริ่มกันที่เจ้าตัว Ship Clockman นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว godly นะ มาจาก Event Pass นะครับผมในระดับพรีเมียมนะ ในขั้นที่ สามสิบ นะครับ อ่า อันที่ สอง นะครับผมตัว Guardian Clockman นะครับ เป็นตัวระดับ Legendary นะ นี่เลยมาจาก Event Pass เหมือนกันนะครับผมสำหรับสายฟรีนะ อ่า ในขั้นที่ สิบห้า นะครับ แล้วก็อันที่ สาม นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย Pendulum Clockman นะครับ ตัวนี้มาจาก Event Pass นะครับผมในระดับที่ สิบ นะครับ แล้วก็ตัวที่ สี่ นะครับผมนี่เลยกุ๊กกู Clockman นะครับ มาจาก Event Pass นะครับในระดับที่ ห้า เท่านั้นนะครับผมนี่เลย สายฟรีนะครับผมตัวละครสายฟรีทั้งหมดเลยนะ อ่ายกเว้นเจ้าตัว Ship Clockman นะครับที่ต้องเติมมานะครับผมถึงจะได้มานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับด่าน Toilet Town เลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง The NOTS นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ไปเลย คุณรู้สึกเบื่อไหมกับการนั่ง เอ เอฟ เค Farm แต่ไม่มีเวลามาจ้องโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ ผมขอแนะนำ UgPhone โดย UgPhone นะครับจะเป็นแอปพลิเคชัน cloud นะครับผมจำลองโทรศัพท์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สามารถทำให้คุณฟาร์มง่ายขึ้น หรือไม่ต้องเสียแบตโทรศัพท์หรือเปิดคอมทิ้งไว้ เพียงแค่คุณเช่าแอปพลิเคชัน UgPhone ในราคา สิบ บาทต่อวัน หลังจากนั้นคุณก็ตั้งค่าแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผม ถ้าสนใจนะครับสามารถกดลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมใต้ล่างคลิปนะครับมีโค้ดส่วนลดนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ สี่ ตัวแรกก่อนเลยนะ ตัวกุ๊กกูก่อนเลยนะครับผมอ่าตัวแรกนะครับผมนี่กุ๊กกูนะครับผมนี่ตีหกร้อยนะ ถือว่าโคตรสูงเลยนะครับผมอ่าเป็นตัวระดับ epic นะ นี่เลยนะครับผมแบบว่าใช้ปืนยิงนะนี่ปืนพกนะครับอ่าอย่างเท่นี่เลยอัพไปเลยอ่ายิงเร็วขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็ทำ damage โคตรแรงเลยนะสำหรับเจ้าตัวกุ๊กกูนะครับถือว่าราคาก็ไม่ค่อยแรงนะครับผมอ่าแล้วก็ damage นะครับถือว่าสูงนะครับสำหรับเจ้าตัวกุ๊กกูนะอ่านี่เลยถือปืนพกแบบรัวๆนะครับผมอ่าเป็นอย่างนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็นตัวตีเดี่ยวนะ ไม่ได้ตี splash หรือ เอ โอ อี นะครับผมตีเดี่ยวแต่ว่า ดี พี เอส หนักๆเลยนะสำหรับเจ้าตัวกุ๊กกูนะครับใช้ปืนพกยิงนะครับอ่าเดี๋ยวผมวางเจ้าตัวนี้ก่อนเลย Guardian โอ้โห splash <laughs> คือแบบว่าแรงมากอ่าอัพตันและนี่เลยราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับโอเคเป็นอย่างนี้เลย damage ของเขานะครับในขั้นที่ ห้า นะ จะมีอยู่ที่ สี่พัน นะครับระยะ สี่สิบห้า แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับมี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ หมื่น นะครับผมอ่าราคาโดยรวมนะครับถือว่าถูกเลยนะครับค่าสุดๆนะครับใช้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมเป็นอย่างนี้เลยนะครับโอเคตัวต่อไปเลยนะครับผม Pendulum Clockman นะครับอ่านี่เลยเดี๋ยวผมวางก่อนเลยนะครับผม Pendulum Clockman นะ นี่แบบว่าเขาการต่อยนะครับผมอ่าเป็นอาวุธนะเดี๋ยวก็เขา summon เจ้าตัวนี้ออกมานะครับผมเป็นกระถางต้นไม้นะอ่าถ้าเกิดกระถางต้นไม้แตกนะครับเขาจะปล่อยเถาวัลย์ออกมานะครับผมทำการ stun toilet หนึ่งตัวนะครับเหมือนแบบว่าล็อก toilet นะนี่เลย พอแบบว่า toilet ชนนะครับผมอ่าเป็นอย่างนี้เลยมีความสามารถคล้ายๆเจ้าตัว cover นะครับตัวนี้นะครับมี ดี พี เอส ประมาณ สามพัน นะอ่าขั้นสุดท้ายนะครับผมมี damage อยู่ที่ สองพัน นะระยะ สี่สิบห้า แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก นะครับตัวนี้นะครับมี ดี พี เอส อยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมใช้ buff speed สามนะนี่เลย มีความสามารถเหมือน cover นะครับแล้วก็เลือดกระถางต้นไม้นะครับผมก็จะแบบว่าเยอะขึ้นนะสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับนี่เลยเจ้าตัว h e r d u m Clockman นะครับผมตัวนี้นะครับวางได้ไม่จำกัดนะแต่ว่า limit การวางของเขานะครับกระถางต้นไม้นะจะมีอยู่ที่หกนะครับพอแบบว่ากระถางต้นไม้โดนชนนะครับผมเขาจะปล่อยเถาวัลย์นะแล้วก็ติด stun นะครับผมใส่ toilet หนึ่งตัวนะนี่เลยถูกแช่แบบนี้เลยนะครับผมเป็นอย่างนี้นะตัวต่อไปนะครับเจ้าตัว Guardian Clockman นะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมว่ากันเลยนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับมี passive นะครับคือ Hammer Distortion นะครับผมคือการใช้ค้อนนะครับผมทุบนะทำ damage เป็น splash นะครับแล้วก็ unit ตัวนี้นะครับมีความสามารถในการ slow toilet นะครับผมอ่าเป็นอย่างนี้เลยคือแบบว่ารัศมี splash นะอยู่ที่ประมาณหกนะครับโอเคขอเจาะลึกตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม damage ของเขานะครับในขั้นที่หนึ่งนะมีอยู่ที่ ห้าพัน นะครับระยะ สามสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สองจุดแปดหก นะครับอ่าอันนี้ใช้ buff sniper นะอัพขั้นต่อไปนะครับใช้ สองพันห้าร้อย นะครับผมอัพไปเลยนะอ่าขั้นที่สองนะครับ damage ของเขานะครับไปอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับระยะ สี่สิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สอง วินะครับอ่ะขั้นต่อไปนะครับใช้ สี่พัน นะอัพไปเลยขั้นที่สามนะครับ damage ของเขานะครับมีอยู่ที่ หมื่น นะครับระยะ ห้าสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม นะครับอ่ะขั้นต่อไปนะครับใช้ หกพัน นะครับอัพไปเลยนะอ่าขั้นที่สี่นะครับ damage ของเขานะครับมีอยู่ที่ หมื่นสองพัน นะระยะ ห้าสิบสอง แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับอ่ะขั้นต่อไปนะครับใช้ เก้าพันห้าร้อย นะครับโอเคเดี๋ยวผมอัพไปเลยนะอ่าสุดท้ายแล้วนะครับผมขั้นที่ห้านะ damage ของเขานะครับมีอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะระยะ หกสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่ง วินะครับมี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับตัวนี้นะครับวางได้ถึงหกตัวนะอ่าสองตัวและสามตัว สี่ตัวแล้วก็ห้าตัวหกตัวนะครับผมเป็นอย่างนี้เลยแบบว่าตัวนี้นะครับมีความสามารถในการ slow toilet นะครับผมทำ damage เป็น splash นะ นี่เลยแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวขายก่อนนะเพราะว่าจะเอาเงินนะครับไปใช้นะกับเจ้าตัวชิปนะครับโอเคตัวสุดท้ายนะครับผมตัวชิปนะครับอ่าตัวนี้เลยเป็นตัวตีเดี่ยวนะครับผมอ่า นี่เลยนะมีการโยนนาฬิกาใส่นะครับผมอ่าทำ damage เป็น damage เดี่ยวนะโอเคขั้นที่หนึ่งนะครับ damage ของเขานะครับมีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะระยะ ห้าสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม นะครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้ สองพันห้าร้อย นะอัพไปเลยนะครับผมตัวนี้เลยนะ damage ของเขานะครับมีอยู่ที่ สองพัน นะระยะ เจ็ดสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่ง วินะครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้นี่เลยนะอ่าปรับคูณหนึ่งก่อนนะครับใช้ ห้าพัน เลยนะครับผมเดี๋ยวผมอัพไปเลยนะ อ่า อัพไปเลยนะครับ ขั้นที่สามนะครับ damage ของเขานะครับมีอยู่ที่ หกพัน นะ ระยะ แปดสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ เอาขั้นต่อไปนะครับใช้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวผมอัพไปเลยนะ อัพไปเลยนะครับ ขั้นที่สี่นะครับ damage ของเขานะครับมีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ระยะ หนึ่งร้อย นะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับผม อัพขั้นต่อไปนะครับใช้ หมื่น นะครับ อัพไปเลยนะครับ อ่า max แล้วนะ ตัวนี้นะครับมี damage อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะ ระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ และก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ มี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมไอ้นี่เลย skill ของเขานะครับ อ่า มีชื่อว่า Harm Skip ครับ มีความสามารถในการ teleport ตัวเองนะครับผม แล้วก็ทิ้งไดนาไมต์นะ สร้างความเสียหาย สิบ เท่านะครับ อ่า เดี๋ยวผมเกิดเลยนะครับผม นี่เลย อ่าเสกร่างตัวเองออกมานะนี่ แล้วก็ทิ้งไดนาไมต์นะครับผมทำ damage ประมาณ สิบ เท่านะ ตัวนี้นะครับสามารถวางได้แค่ สอง ตัวนะครับผม ตัวนี้นะครับไม่มี passive เลยทั้งสิ้นเลยนะ นี่เลย Pendulum แบบว่าปล่อยกระถางต้นไม้แล้วก็นี่เลยนะ Log Toilet นะครับผมหนึ่งตัวนะ มาแล้วบอส อ่ากด skill นะครับผมเป็นอย่างนี้เลย แบบว่าทิ้งไดนาไมต์ใส่ทุกตัวนะครับ อ่าคือแบบว่า teleport ตัวเองนะ แล้วก็ทิ้งไดนาไมต์นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันที่ชุดต่อไปเลยนะครับผมไปเลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ชุดต่อไปเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยววางเจ้าตัวนี้กันเลย อาราพ็อกแมนนะครับ นี่เลยราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย เอง แล้วผมวางตัวเงินไว้ตรงนี้เลยนะ อ่า เพราะว่าเจ้าตัว Scientist Clockman นะครับ มีความสามารถในการ summon เจ้าตัวนี้นะครับ อ่า Clock Spider นะ คอยคุ้มกันให้นะครับผม นี่เลย เดี๋ยวอัพไปก่อนเลยนะครับผม อ่า ตีแรงขึ้นแล้วนะขี้เกียจอธิบายตัว epic แล้วนะ เพราะว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับผม คือแบบว่าตัวตีเดียวนะครับ อ่าเป็นอย่างนี้เลย ราคาอัพของเขานะครับ ก็ถือว่าถูกนะครับสำหรับเจ้าตัวอาราพ็อกแมนนะ นี่เลยราคาไม่โหดนะ อ่า เดี๋ยวนี่ก่อนเลยนะครับผม อัพเจ้าตัวฟาร์มเงินก่อนเลยนะ อ่า เป็นอย่างนี้เลย แบบว่า damage แรงขึ้นนะ แล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับผม นี่เลยทำ damage ประมาณพันห้าสองพันนะ แบบว่าเอามีดเสียบเสียบนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมอัพตัวฟาร์มเงินก่อนเลย เพราะว่าต้องใช้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมวางเจ้าตัว Scientist ก่อนเลย ดักไว้ตรงนี้นะครับ นี่เลยคุ้มกันไว้ อ่า แบบว่า spider นะครับ คอยคุ้มกันนะครับผม นี่เลย คือช่วยยิงนะครับ อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมอัพตัวฟาร์มเงินก่อนเลย อัพตัวนี้ก่อน โอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้ตันเลย จะได้แบบว่าสบายขึ้นนะ อ่า นี่เลย passive ของเจ้าตัว Scientist Clockman นะครับผม อ่าทำให้ unit ตัวฟาร์มเงินทุกตัวนะครับ มี Clock Spider คอยคุ้มกันนะครับผม อ่า เป็นอย่างนี้เลย คือ Clock Spider ของเขานะครับผม ของเจ้าตัว Scientist นะ มันตีเดี่ยวนะครับผม แล้วก็ทำ damage โคตรจะเบา อ่า เป็นอย่างนี้เลย อ่า เดี๋ยวผมวาง Large Clockman ก่อนเลยนะ เดี๋ยวหลุดนะ ดักไว้นะ เพราะว่าไม่ไหวแน่นอนอ่ะ ดูดิ อีเวนต์นี้โคตรกังอ่ะ แล้วก็ตัว mythic ตัวใหม่แบบว่าไม่ค่อยผลิตเงินนะ ดูดิ เจ้าตัว Scientist Clockman นะ แล้วก็ skill นะครับผมของเจ้าตัว Scientist Clockman นะครับ นั่นก็คือนี่เลยนะ คือการทำให้ Clock Spider ทุกตัวนะครับผม เนี่ยตัวเนี้ยไอตัวเหลืองๆอ่ะ สามารถทำ damage อยู่ที่ สอง เท่านะครับ อ่า เป็นอย่างนี้เลย เหมือน boost damage ให้เขานะ ตอนนี้กดไม่ได้เพราะว่าฟาร์มวิวโคตรยาก เจ้าตัว Scientist Clock อ่ะ โอเค เดี๋ยววางเจ้าตัวนี้ก่อนเลย ตัว Large Clockman นะครับผม อ่า ขายตัวนี้ทิ้งโอเคตัวนี้นะครับมี passive นะเจ้าตัว Large Clockman นะครับผมอ่าตัวนี้มี passive ก็คือ Clock Cannon นะครับคือการยิงกระสุนนะครับผมสร้าง damage เป็น splash นะแล้วก็มีความสามารถในการ slow toilet นะครับผมอ่าตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวผมอัพตัวเงินให้ตายก่อนเลยนะครับผมโอเคนี่เลยนะครับเจ้าตัวนี่เลย Large Clockman นะครับเป็นอย่างนี้นะครับโอเคขั้นที่หนึ่งนะครับ damage ของเขานะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็ระยะอยู่ที่ยี่สิบห้าแล้วก็ cooldown อยู่ที่หนึ่งวินะครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้ สองพันห้าร้อย นะครับอัพไปเลยนี่เลยขั้นที่สองนะครับผม damage ของเขานะครับมีอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ระยะสามสิบแล้วก็ cooldown นะครับอยู่ที่หนึ่งวินะอัพขั้นต่อไปนะครับใช้ สามพันห้าร้อย นะเดี๋ยวอัพไปเลยนะโอเคอัพไปเลยนะครับขั้นที่สามนะครับ damage ของเขานะครับมีอยู่ที่ ห้าพัน นะระยะสี่สิบแล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมอัพไปเลยนะ นี่เลยขั้นที่สี่นะครับ damage ของเขานะครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับระยะห้าสิบแล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้นี่เลยนะครับผม เก้าพัน นะครับอัพไปเลยแบบนี้เลยนะครับผมเจ้าตัว Large Clockman นะ damage ของเขานะครับอยู่ที่ หมื่น นะระยะหกสิบแล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับมี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับตีเป็น splash slow นะครับผมส่วนเจ้าตัว Scientist นะครับผมตัวนี้ก็ก็ไม่ได้แบบว่าเพิ่ม damage อะไรนะนี่เลย คือแบบว่าอัพเพิ่มแบบว่านี่นะครับผมระยะอย่างเดียวนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะเพราะว่า passive นะครับของเขานะก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ผลิตเงินไม่ได้นะครับผมอ่า แล้วก็ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับนั่นก็คือ Clock Spider นะครับผมอ่าเดี๋ยววางตรงนี้เลยตัวนี้นะครับ hitbox ใหญ่มากอ่านี่เลย Clock Spider นะครับตัวนี้นะครับมี passive ก็คือขาแมงมุมนะครับเมื่อเข้าใกล้นะครับผมเขาจะทำ damage รุนแรงขึ้นนะคือ damage ปกตินะครับถ้าเกิดเขาอยู่นอกระยะนะครับผมหรือว่าระยะไกลนะครับอ่าเขาจะยิงปืนใหญ่นะครับทำให้ความเสียหายของเขานะครับลดลงอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เลยถ้าเกิดอยู่ใกล้ก็ทำ damage เป็นปกตินะครับและกด skill นะครับผมก็คือ Spider Web นะครับผมคือการ boost unit นี่เลยนะ boost ไอ้นั่น Clock Spider นะครับผมอ่าให้ตีแรงขึ้นสองเท่านะครับเหมือนเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัว Scientist Clockman เลยนะครับผมโอเคขออธิบายตัวละครก่อนเลยนะครับขั้นที่หนึ่งนะครับผม damage ของเขานะครับผมมี damage อยู่ที่นี่เลย สองพันห้าร้อย นะครับผมระยะ สามสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับหลุดเหมือนหลุดเหมือนหลุดเดี๋ยวผมวางกันนี่วางกันเลยอ่าดักไว้อัพเข้าต่อไปนะครับใช้ สามพัน นะครับใช้ Bug Assassin นะอัพไปเลยขั้นที่สองนะครับ damage ของเขานะครับอยู่ที่ สี่พัน ระยะ สามสิบห้า แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม นะครับอัพเข้าต่อไปนะครับใช้ ห้าพัน นะครับอัพไปเลยขั้นที่สามนะครับ damage ของเขานะครับอยู่ที่ หกพัน ระยะ สี่สิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับอัพเข้าต่อไปนะครับใช้ เจ็ดพันห้าร้อย นะอัพไปเลยนะครับโอเค ขั้นที่สี่นะครับ damage ของเขานะครับอยู่ที่ หมื่น ระยะ สี่สิบห้า แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ อัพขั้นสุดท้ายนะครับใช้ เก้าพัน นะครับ เดี๋ยวผมอัพไปเลยนะ อัพไปเลยนะครับผมนี่เลยนะ อ่าขั้นสุดท้ายนะครับมีอยู่ที่ หมื่นสองพัน นะครับระยะ ห้าสิบ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม นะครับ มี ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะ ใช้ buff Assassin นะครับผม นี่เลย แล้วก็กด skill นะครับคือการ boost Clock Spider ทุกตัวนะครับให้ตีแรงขึ้น สอง เท่านะครับผม อ่า ตัวนี้นะ ตัวทองทองนะครับผม อ่า เป็นอย่างนี้เลย ตีแรงขึ้น สอง เท่านะ อ่า ตี สี่พัน นะครับผม เดี๋ยวผมวาง Clock Spider เลย เพราะว่าตัวนี้นะครับมีความสามารถในการวางได้ไม่จำกัดนะครับผม สามารถวางได้ถึง สิบห้า ตัวเลยนะ อ่า วางแบบนี้เลย รัวๆนะครับผม เยอะๆเลย อ่า เดี๋ยวกด skill นะครับผม กดไปเลยตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวหนึ่งนะครับ ติด cooldown อยู่ที่ สิบ วิเอง ถือว่าเร็วนะครับ คือการ boost Clock Spider ทุกตัวเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ไอตัวนี้นะครับ มัน boost กันเองไม่ได้นะ มันสามารถ boost ได้แค่ตัวนี้นะครับผม ไอตัวทองทองนะเนี่ย เนี่ย ไอตัวแมงมุมทองทองนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้นะครับแบบว่ามีความสามารถในการตี splash นะ ไม่ได้ตีเดี่ยวนะครับผม Clock Strider นะครับผม เป็นตัว event pass นะครับ ในเลเวลประมาณ ยี่สิบเก้า นะครับผม อ่า เป็นอย่างนี้เลย ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าตัว Scientist Clockman นะครับผมโคตรจะแบบว่าไม่ค่อยดีเลย สู้ตัวชิปไม่ได้ ตัวชิปแบบว่าโคตรดี เฮ้ย อีเวนต์นี้ถือว่า unit แบบว่าล่างๆ คือแบบว่าโคตรกลางอ่ะ มีแต่อันที่ดีตัวเดียวก็คือเจ้าตัวนั้นอ่ะ ตัวซินิสเตอร์อ่ะ อันนั้นโกโคตรโคตรคือแบบว่าตัวนี้ทำอะไรไม่ได้เลย อ่าคือแบบว่าสู้อะไรไม่ได้อ่ะ อ่า ดูขนาดมาชิปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผม คือต้องแบบว่า ยี่สิบ กว่าตัวถึงจะผ่าน อ่า มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจ้าตัว สี่ ตัวนี้นะที่เหลือนะ โอเค เดี๋ยวตัดไปที่สรุปกันเลยนะครับ ไปเลย โอเค ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า unit ทั้งหมด แปด ตัวนี้นะครับ โอ้โห แต่ละตัวคือทำอะไรก็ไม่ได้ บางตัวก็ดีนะ แต่บางตัวก็แบบว่าโคตรจะแย่ จะมีเจ้าตัว Guardian นะ Guardian Clockman เจ้าตัว Large Clockman นะครับผม อ่า แล้วก็ Clock Spider นะ แต่ว่า Clock Spider นะครับผม อันนี้คือแบบว่า hitbox จะใหญ่นิดนึงนะครับผม แต่ไอตัวที่เหลือนี่คือ เฮ้ย แย่ แล้วก็เจ้าตัวชิปนะครับผม ไอตัว event pass เนี่ย คือแบบว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ คือผมมาลองแล้วอ่ะหลายรอบแล้วคือแบบว่าฟาร์มวิลก็โคตรยาก ตอนนี้ก็ออกแค่หกร้อยเองนะครับผม ในอนาคตนะครับ อาจจะแบบว่า หนึ่งพัน แล้วนะ ซึ่งแบบว่าไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีแค่ skill นะครับผม แต่ไม่มี passive นะครับ โอเค มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง The Nots นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ